สวัสดีครับ พ่อพี่น้อง ไปแล้วนะ เลียนเลื่อน <laughs> โซเฟอร์เบิกมือไทยแลนด์เลยครับ วันนี้ก็จะพาไปนั่งรถ พาไปนั่งรถหกล้อเลยครับเต่าแก้วก็โยกมาเนี่ยห้องจวดเลย
สบายสบายครับ
เมื่อสิบเนี่ยเดี๋ยวพาไปลงบ่อเลยครับมันเนี่ย
ขี่มอไซค์มาไกลป่ะ
สามสิบโลเนี่ยละ จากจาก ตำบลหนองมะแก้วนะครับ มา อยู่นี่ร้อยเอ็ด ก็ เกษตรบ่ อำเภอเกษตรวิสัยครับ เบิ่งทางเมาดินเขาป่าเขาดงมาแล้วบัดนี้
อีปลาหลอก
มีปลาหลอกมาด้วยครับ
ทำมามาบ่ได้ยาน
โอ้ยโซเฟอร์จะได้ยันผีตัวนี้
โอ้ยวัน แถวนี้ควนหอยๆอยู่นี่แล้ว
เอา
เหม็นวะ
เอา
มาเที่ยวใดเหม็นเดียวนั่นโอ้คำบ่แย่งไงไหม
วันทางบดีปนีด้วยเนาะ แล่นไปแล่นมาเป็นทางให้เขาเราเนี่ย
ไปกันถ่ายวิดีโอนี่เขียวบางคักเลยเนาะปานเขาปลูกป่าแบบนี้ เขากล้องแล้วมันไหนเขียวเปิดตึ๊บไปเปิดเลย
กำลัง กำลังเกี่ยวเขาแล้วเศร้าฝน ดินไงกลุ่มเนื้อบัด โอ้ยโซเฟอร์ฟังบอลัมเสยเลย
ข่าวเหมาะอยู่ในป่าเลย นะรถจะหน้าอยู่เลย
สายลุยด้วยเนี่ยเห็นว่า ทางขี่ไล่นี่ก็ไปตัวทิพย์ตัวแดนเลย เอาแล้วเอาแล้ว จวดมาแล้ว
เหมือน
แต่ลมเสียด้วยครับแต่ลมเสีย ว่าดีฟังแต่ลมมวนๆเนี่ยบอแมนตัวนี้ นี่ทางขีดดินทรายนี่เนี่ยรถกระบะมามาง่ายไปไหน
มาได้แต่โฟวินแล้วโฟวินมาบ่ได้แล้ว วันเราแลนเจ็ดสามได้มื้อนี้ได้แลนเจ็ดสองมื้อจะได้แลนเจ็ดหนึ่งตลอด
เขามาเลิกวันไหน มันบ่ไกลจากถนนใหญ่เลยครับถนนใหญ่อยู่ทางพุ่น เขามาน้อยเดียว ว่าแหลลมทวนๆเนี่ยหรอ จอดแมคโครไกลๆก่อน
เนี่ยลงไปอ่ะ
ก็นายลงมากก็ลืมกุญแจไว้ตัวบัตรเนี่ย
ไปเรื่อง
เออ ทางมาเอาดินกับประมาณ กิโลหนึ่งเนี่ยแหละครับ แต่มันมุดดงมุดป่ามา โอ้ยฟังเสียงใกล้ๆเสียงแมคโครซ่านี่มันเสียงแบบไหน มันเสียงกระหึ่มคือโคมาสูวัวสันเดนออกเดี๋ยววะ นี่เพิ่นลอกคู่สาออกซื่อ ลอกคู่สาออกบ่แน่อาจจะขุดเพิ่ม ลอกคู่สาเอาดิน ไปไว้ในบ้านว่าซั่นว่า ก็ ห่างกับประมาณกิโลหนึ่งล่ะ มื้อนี้ก็ผมก็มารอเรียนครับมื้อนี้ มาเบิ่ง เขาเฮ็ดงานกันนะ บาทเท่ากับ เสียงบีบปานหยัง เสียงรถคันนี้ อันนี้ก็ถมมาแล้วสั้นหนึ่ง นี่รถ หางโรเบียดก็อยู่นี่ จอดไว้รอเฮียนเพิ่น อันนี้หัวหัวโรเบิร์ตหัวหัวลากก็อยู่นี่ โอ้รถนี่ย้ายไปทุกที่ทุกแดนเนาะ โอ้ข้างหน้าเพิ่นมีหัวรถเกี่ยวพุ่นล่ะวะเนี่ย
ซื้อแมคโครคือกัน
โอ้มันมีแมคโครกันเด้
มันสิซื้อ
โอ้เพิ่นสิซื้อแมคโคร
เองค่ะลูกสาวไปสอบอยู่ สาวสอบได้ก็คือสิบ่ได้ซื้อนะสาวสอบบ่ได้
แบบใดสอบยัง
จักอิหยัง เอาซื้อไหน
นี่ก็หัวโรเบิร์ตหัวหัวลาก เด้อครับพี่น้องโอ้ยรอดุ้งเสยว่ะ นี่รถเกี่ยวอยู่ของบ้านเพิ่น ก็งานมื้อนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับถมที อันนี้รถละสองร้อย ไปเลยไปเลย คลิปนี้ก็ พอสมีแล้วเนาะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง เขาก็สิเมียบ้านตัวบาทนี่ ขี่รถขึ้นมอไซค์นี่มา ประมาณ ก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลนี่แหละครับผมใส่ ไม้วัดเบิง ก็เรียนมา บ่ไกลปานใดข้าวเดียว ยี่สิบนาทีฮอด บ่ฮอดยี่สิบนาทีดอกวะ ก็ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก็คลิปหน้า พ้อกันใหม่เด้อครับสวัสดีครับ